สวัสดีครับอยู่กับช่อง Neab trucks เช่นเคยนะครับ Neab trucks พืชผล วันนี้จะพามาดู การหยอดสีครับหยอดสีแต้มสีพวกหัวน็อตครับ ครับอย่างเช่นพวกนี้นะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จ สักครู่ครับกำลังจะแห้งดีครับ อันนี้เป็นล้อแรกนะครับก็จะประมาณนี้ครับเป็น หยอดสีแดงนะครับหยอดสีแดงตามหัวน็อตครับ แล้วก็เป็นสีดำหยอดสีดำอยู่ตัวหนังสือภาษาจีนครับ ก็จะเละๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมือสั่นครับมันต้องไว้ถอนมือมันสั่นไหมครับเฮ็ดบ่ได้บ่ได้ครับ ก็จะเลอะตามพวกนี้ครับเป็นละอองละอองออกมา ก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ครับเพราะว่าอยู่ล้อครับ อันนี้ที่เห็นเป็นดำๆก็เป็น เขาแต้มสีมานะครับ ก็ไม่ซีเรียสครับเพราะว่าซ้ำได้ เลข9นะครับตัวนี้เลข9หรือเลข6เนี่ยนะครับ มันยากนะโค้งๆเนี่ยแหละครับนี่ แล้วก็จะเป็นน็อตอันนั้นนะครับน็อต ยึดเฟรมกับ ฝากระโปรงครับ3จุด ก็ยึดถังน้ำมันครับ1ตัว แล้วก็ไล่มาเป็นพวกอันนี้นะครับพวกยึดหัวเก๋งครับ4 5 6ตัวครับ ยึดถังก็เอานะครับฝั่งนี้เอาหมดนะครับ ตรงไหนที่เป็นน็อตหัวใหญ่นะครับเอาหมดเช่นตรงนี้ครับ สลักกลาง ก็ซื้อสีกระป๋องครับ สีกระป๋องสเปรย์นะครับนี่แบบนี้ครับ ขออภัยครับรกๆนิดนึง ก็เป็นสีสเปรย์นะครับ เอาใส่ตรงนี้เลยครับพ่นใส่ แล้วก็ หาพู่กันนะครับพู่กันหรือว่า แปรงทาสีครับ แล้วก็มาทาเลยครับ แต่ตรงที่ยากก็จะเป็น น็อตพวกนี้เลยครับเพราะว่ามันเป็นไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่ครับ พวกน็อต ดุมล้อมันจะเคลือบมาแล้วไงครับเป็นไม่ใช่เคลือบดิ เป็นสีเหลืองๆครับมันจะเข้มกว่านะครับนี่ครับสังเกตได้ว่ามันจะเข้มกว่าน็อตสีเงินนะครับ ก็ถือว่า เบิ้งไกลๆเบิ้งไหนครับเบิ้งไกลๆอู้บ่อยากพาครับ มันแบบ ไม่สวยเลยครับ ถ้าดูใกล้ๆ โอ้ยขออภัยครับขออภัย โอ้ยเป็นโควิดมาเนาะบัดนี้ นี่ครับพวกน็อต สลักเอาหมดนะครับแต่ว่าตรงนี้เหลือไว้ครับ แล้วก็นะครับ สลัก แดงจึ้งครึ่งนะครับสลักนั่นแหละ นี่ครับพามาดูดุมล้อหน้าครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วไม่สวยสักล้อเลยนะครับเพราะว่ามันงานรีบครับ ถ้ามีเวลา ค่อยๆหยอดสีไปน่าจะดีนะครับแต่เพราะว่า มีสอบครับวันนี้มีสอบเรียน ออนไลน์อยู่ครับ เลยรีบครับตอนนี้ก็รีบอยู่ครับรีบถ่ายคลิปครับ นี่ครับพวกน็อตอะไรนี่ก็พ่นนะครับไม่ใช่พ่นนี่ทาเอาครับ กล้องก็ไม่ค่อยสั่นแล้วนะครับนี่ครับ บูทตัวกลางก็ทานะครับ แต่แสงหลายนิดนึงครับ นี่ครับ ขออภัยแสงจ้าครับแสงจ้าครับวันนี้ถ่ายกลางแดดเลย แต่กล้องไม่มีสั่นแล้วครับสั่นนิดนึง ใช้กันสั่นอยู่ นี่ครับ บูทก็สวยงามนะครับนิดนึง เพราะว่ามันผมว่ามันตัดกับสีเหลืองดีนะครับ เหลืองกับแดง นี่ครับเอาทุกจุดเลยนะครับที่ว่าเป็น สลักครับ ล้อหน้าครับมีการเติมตัวอักษรนะครับ <laughs> เติมเอาครับมันเบี้ยว ก็สวยขึ้นเยอะครับ ตามความคิดผมนะสวยขึ้นเยอะครับ นี่ครับล้อหลัง ตัวนี้ก็จะ ประมาณนี้ครับตัวนี้น่าจะดีที่สุดครับ ที่ทำมา สีแดงก็ธรรมดาครับ เดี๋ยวจะมาพ่น คิ้วครับขอบกระทะนี่ครับ ก็จะเอาไพ่มาเรียงๆแล้วก็พ่นเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะพ่นง่ายอยู่ขอบแดงน่าจะแจ่มนะครับไม่งั้นก็ แดงนี่แหละครับแจ่มแล้ว ดำก็น่าจะ มันตัดกับ มันเข้ากับสียางไม่น่าจะสวยเท่าไหร่ครับแต่ถ้าแดงน่าจะได้นะครับ แดงแล้วก็เป็นพวกนี้เลยครับปล่อยไว้เลย นี่ครับสีตูดที่พ่นวันนั้น อู้ เดี๋ยวก็จะทำใหม่นะครับเพราะว่ามันขัดไม่ดีครับ นี่ครับ ด้านหลังก็เป็นคล้ายๆสไปเดอร์แมนครับ ลายทำถ่ายเลยครับ ไม่สวยก็ทำเล่นๆครับมีเวลาว่างๆ เล่นๆก็นี่ครับชิวๆครับกลางอูนอนนี่ครับ กลางเปนอนหลังรถครับ มันว่างเกินครับวันนี้ นี่ครับก็แห้งดีแล้วนะครับ ก็สวยนะครับอยู่ด้านหลัง ตัวนี้น็อตตัวนี้ ทำประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับเฉพาะสีแดงนะครับค่อยๆทำไป กลัวมันจะไม่สวยครับ แต่สีดำนี่ก็จะขัดตาหน่อยนะครับ ก็จะขัดตาหน่อยเพราะว่าขัดไม่ดีดูครับ ยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่ครับ มุดนะครับ วันนั้นมุดไป ข้างล่างนะครับ มุดพ่นเลย แต่ก็ มันรีบครับวันนั้น มือใดสิเฮ็ดรถคันนี้ฟ้าวอย่างนั้นเลยครับจักเป็นจังใดบุ ก็จะทำเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวสีตูดนี่ต้อง ทำใหม่แล้วครับนี่ ไม่ผ่านหรอกครับอย่างนี้ ไม่แจ่มครับ แต่ว่านี่ครับดู ไกลๆผมว่าได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นเดิมๆมันก็จะเหลืองหมดเลยนะครับ ใครชอบนะครับ แบบนี้ก็ทำตามได้นะครับ คิดเล่นๆครับ มีสีเหลือผมก็พ่นใส่ ฝากระป๋องพู่กันแต้มเลยครับ นี่ครับ แต่มันจะ หลายๆสีหน่อยครับ แตกๆตาหน่อย แต่ก็ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ คนดูน้อยหน่อยครับ เทียบกับเมื่อก่อน ไม่ถึง100วิวครับ ช่วงนี้คลิปไม่ถึง100วิว ไลค์ก็ไม่เกิน2คนครับ ถ้าไม่รวมตัวเองไม่เกิน2คนครับ TikTok ก็เรียบร้อยนะครับ โอ้หอนดีเลยหัวหน้าทั้ง ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ